สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเตือนภัยกันสักหน่อยนะครับ พบโปรแกรมควบคุมมือถือระยะไกลตัวใหม่นะครับ สามารถฝังตัวเองอยู่ในโทรศัพท์ โดยที่เรามองไม่เห็นนะครับว่าโปรแกรมตัวนี้มันทำงานอยู่นะครับ หากเราพบหน้าจอการแจ้งเตือนเหมือนรูปภาพแบบนี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคือโปรแกรมควบคุมมือถือระยะไกลตัวใหม่นะครับ โดยที่มันสามารถฝังตัวเองอยู่ในเครื่องนะครับ โดยที่เรามองไม่เห็นว่าโปรแกรมตัวนี้มันทำงานอยู่ตามรูปภาพนี้นะครับ ระบบปฏิบัติการของ Google นะครับ ตรวจพบก็เลยแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับเจอแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะครับ 1. ให้เราเปิดโหมดเครื่องบินเอาไว้นะครับ 2. ตัดอินเทอร์เน็ตทุกช่องทาง หรือถอดซิมการ์ดออกไปเลยนะครับ 3. ให้เข้าไปที่เมนูการช่วยเหลือพิเศษ Accessibility Service นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเช็คดูว่าแอปตัวไหนนะครับที่เราอนุญาตให้เข้ามาควบคุมมือถือของเรา แล้วให้เราทำการปิดแอปตัวนั้นนะครับ ไม่ให้เข้ามาควบคุมมือถือของเรานะครับ 4. หารายชื่อแอปแปลกๆนะครับ แล้วให้เราทำการลบแอปนั้นทิ้งทันทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารีสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ ระบบมันก็จะกลับคืนมาปกตินะครับ โปรแกรมควบคุมมือถือนะครับ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แต่เราต้องเรียนรู้ไปกับมันเรื่อยๆนะครับ และรู้เท่าทันมิจฉาชีพนะครับ แค่นี้นะครับเพื่อนๆก็ปลอดภัยห่างไกลมิจฉาชีพ 100%สวัสดีครับ